สวัสดีค่ะ อุ้มแล้วก็ iaumreview ดอท คอม นะคะ วันนี้อุ้มพามาเจอกับเจ้าเรือธงอีกตัวหนึ่ง เจ้าเรือธงตัวนี้นะคะ เป็นเรือธงจาก Sony ค่ะ นั่นคือเจ้า Sony Xperia Z สาม ตัวนี้นี่เองค่ะ นอกจากเรื่องของความอึดนะคะ ที่รู้กันอยู่แล้วว่ามันสามารถที่จะกันน้ำได้ เจ้า Sony Xperia Z สาม ตัวนี้ค่ะ ก็ยังมากับกล้องนะคะ ความละเอียด ยี่สิบจุดเจ็ด ล้านพิกเซลค่ะ สำหรับกล้องหลังนะคะ ซึ่งถือว่าเยอะมากๆเลยในตลาดตอนนี้ค่ะส่วนหน้าตาของมันเนี่ยก็ไม่เลวเลย เพราะว่ามีการเก็บขอบทั้งหมดนะคะ ที่ ทำให้จับจับสะดวกขึ้นนะคะ แล้วหน้าจอค่ะมากับจอ Full HD ค่ะ Triluminos Display นะคะ กับ เจ้า X-Reality Engine นะคะ ข้อดีของมันค่ะ คือจอตัวนี้เนี่ยจะสมจริง สีเนี่ยสมจริง แล้วก็จัดจ้านมากๆในตลาดนะคะ หลังจากที่เทียบกับแบรนด์อื่นๆแล้วว่าจอนี้เนี่ยเรียกว่าสดใส ที่สุดเลยนะคะ ที่ที่มีอยู่ในตอนนี้ค่ะ ก็นอกจากนั้นค่ะในเรื่องของ ยู ไอ ก็มีการเปลี่ยนแปลง ยู ไอ ให้ใช้งานง่ายนะคะ แต่ก็ยังคงความเป็น Android ความเป็น Sony ไว้ค่ะ อย่างเช่นความง่ายที่อุ้มพูดถึง อย่างเช่นไอ้ตรงด้านบนที่เป็น Notification นะคะ เพียงแค่เราดึงลงมาค่ะ เราก็สามารถจะใส่ โหมดที่เราต้องการในการปรับได้ง่ายๆเลยทีเดียวค่ะ มาพูดถึง Engine ของมันบ้างนะคะ คือเจ้าตัวนี้เนี่ยมากับ ซี พี ยู ที่เป็น Quad Core Snapdragon แปดศูนย์หนึ่ง นะคะ ความเร็วสูงสุดถึง สองจุดห้า กิกะเฮิรตซ์ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยว่ามันจะเล่นเกมหนักๆต่างๆ หรือแล้วมันจะกระตุกหรือเปล่านะคะ สมกับเป็นเรือธงจาก Sony จริงๆ เดี๋ยวเรามาลองดูประสิทธิภาพในการเล่นเกมนะคะ อย่างเกมนี้ค่ะ Real Racing สาม ค่ะ ก็เป็นเกมเกมหนึ่งที่มีภาพสีสันที่สมจริงสมจังนะคะ พอมาเล่นบน แซด สาม ก็สวยงามค่ะหรือว่าจะเป็นตัวนี้ค่ะ เพิ่งเพิ่มแมปใหม่เลยนะคะ กับ เกม Subway Surfer นะคะ หลายๆคนก็มาลองเล่นนะคะ แล้วก็อุ้มเป็นคนหนึ่งที่ชอบมากแบบนี้นะคะ แมป Bangkok ค่ะ อันนี้อุ้มลองเล่นบน แซด สาม แล้วก็เลื่อนนิ้วไปเร็วๆนะคะ ก็จะเห็นได้ว่ามันค่อนข้างติดมือใช้ได้เลยทีเดียว หรือว่าจะเป็น FIFA สิบห้า นะคะ ตัวนี้ก็นี่ค่ะ สังเกตได้จากพื้นหญ้าสีเขียว แล้วก็เสื้อนักเตะที่เป็นสีแดงนะคะ สดจริงๆค่ะ confirm เลยทีเดียว แล้วก็ถ้าพูดถึง Sony นะคะ แล้วไม่พูดถึงแอปพลิเคชันนี้ค่ะ ในส่วนของ Walkman นะคะ ก็เป็นแอปที่ติดตัว Sony มาหลายๆรุ่นแล้วค่ะ แต่ว่าใน แซด สาม นะคะ ก็ มีการปรับ ยู ไอ ให้สวยงามมากขึ้นนะคะ โดยเฉพาะหน้า Home ค่ะ ที่จะบอกว่ามี next song เป็นเพลงอะไร แล้วก็กำลังเล่นเพลงอะไรอยู่นะคะ แล้วก็เราสามารถที่จะกด ไปเลือกโหมดนะคะ ที่ชื่อว่า Clear Audio Plus ค่ะตัวนี้ค่ะก็จะดึงเอาเสียงที่ดีที่สุดนะคะ ดังที่สุดแล้วก็มีประสิทธิภาพที่สุดของเพลงนั้นๆออกมาค่ะ อย่างเช่นเจ้าตัวนี้ก็พอเปิด Clear Audio Plus นะคะ เสียงก็จะดังแล้วก็ กังวานกว่ารุ่นอื่นๆในเพลงเดียวกันค่ะ มันมีลำโพงหลายตัวด้วยมั้งคะ มันก็เลย ให้เสียงที่ดีออกมานะคะ
If you try me.
เปลี่ยนบรรยากาศนะคะ มาชม trailer หนังนะคะ ที่ความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี กันบ้าง เรื่องนี้น่าดูมากเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าคุณภาพเป็นยังไงบ้าง
They're coming to inspect. You gotta clean this whole place up. Aren't they supposed to give notice? Aren't I supposed to be married to George Clooney? Who's George Clooney? Exactly, girlfriend. Exactly. No breakfast till this place is spotless. Yes, Miss Hannigan.
สีสันสวยงามนะคะ แล้วก็ เรื่องน่าดูด้วย
Sandy, wait! Stop! Why are you running? It gets me places quicker.
นอกจากนี้นะคะยังมีคลิปคุณภาพ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะคะ จาก Sony มาให้ดูด้วย ก็ให้ดูสีสันนะคะ สวยงามจริงๆ ปัจจัยหนึ่งอย่างนะคะ ที่คนซื้อสมาร์ทโฟนในนาทีนี้ก็คือในการเล่นเว็บนั่นเองนะคะ อุ้มเอามาให้ดูว่าจอ ห้าจุดสอง นิ้วเนี่ย มันเปิดเว็บไซต์ได้เป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้ก็ลองเปิด อันนี้ขยายซูมสุดดูนะคะ ก็ตัวหนังสือก็ใหญ่ดีนะคะ หรือว่าถ้าเราไม่ได้ซูมสุดก็สามารถจะมองเห็นได้นะคะ ห้าจุดสอง นิ้วก็สามารถเก็บอย่างนี้อุ้มเปิดเว็บอุ้มใช่ไหมคะ ก็สามารถที่จะเก็บหน้าเว็บทั้งหมดได้เหมือนบน พี ซี นะคะ หรือว่าเรามาดูพันทิปกันบ้างนะคะ พันทิปก็สามารถกด Desktop Version เพื่อที่จะเล่นเป็นหน้าจอเหมือนบน พี ซี ได้นะคะ ก็ อุ้มว่าหน้าจอขนาดนี้ก็ค่อนข้างโอเคสำหรับการเล่นเว็บนะคะ คือไม่ได้ใหญ่ไปถือมือเดียวได้ แล้วก็เก็บได้หมดนะคะ ก็ถือว่าเป็นไซส์ที่โอเคค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่ดีคือมันไม่ refresh เองนะคะ หลายๆคนถามอุ้มว่าเฮ้ยแต่ละรุ่นเนี่ยที่อุ้มเอามารีวิวเนี่ยรุ่นไหนที่เว็บพอเปิดหลายๆเว็บเปิดหลายๆหน้านะคะ หรือว่าย้อนกลับไปแอปอื่นๆ แล้วกลับมาเนี่ยไม่ refresh เองบ้างก็จะมีตัวนี้นะคะ ที่ชัดเจนว่ามันไม่ refresh เองค่ะ นี่อุ้มลองเปิดให้ดูนะคะ พอไปเล่นหน้าอื่นกลับมาปุ๊บก็ยังคงเป็นหน้าเดิมอยู่ค่ะ ก็ตรงนี้ถือว่าผ่านค่ะสำหรับอุ้มเรื่องสุดท้ายนะคะที่เราจะมาคุยกันในตอนนี้ก็คือเป็นเรื่องของกล้องนะคะ เหมือนกับที่อุ้มบอกไปในตอนต้นคือ กล้องของ Sony นะคะ กล้องหลังเนี่ยมีความละเอียดถึง ยี่สิบจุดเจ็ด ล้านพิกเซลนะคะ ซึ่งสูงมากๆเลย แต่ว่า จุดเด่นอีกจุดหนึ่งก็คือในเรื่องของเซนเซอร์ค่ะ เจ้าตัวนี้เนี่ยใช้เซนเซอร์ Exmor อาร์ เอส นะคะ ซึ่งมีขนาดเซนเซอร์ที่ใหญ่มาก แล้วก็มี ไอ เอส โอ ที่สูงมากนะคะ ถ่ายภาพในตอนกลางคืนเนี่ยชัดเจน แล้วก็เก็บ noise ได้ดีนะคะ ส่วนกล้องหน้าค่ะ มีความละเอียดถึง สองจุดสอง ล้านพิกเซลค่ะ ก็ถ่ายกล้องหน้าได้โอเคนะคะ อีกจุดแต่จุดเด่นของมันอีกอย่างค่ะ คือลูกเล่นในการปรับค่ะ อุ้มถือว่าในเรือธงทั้งหมดเนี่ย เจ้า Sony เนี่ยมีลูกเล่นในการปรับแต่งได้เยอะนะคะ อย่างเช่น โหมด Sound Photo เอ อาร์ Fun นะคะ Multi Camera Face In หรือว่าจะเป็นถ่ายวิดีโอ สี่ เค นะคะ Time Shift Video หรือจะทำ Background นะคะ Defocus นะคะ อย่างเช่นนี้อุ้มลองมากดในส่วนของที่เป็น เอ อาร์ Fun ไอ้ใน เอ อาร์ Effect นะคะ เราสามารถเลือกอย่างนี้อุ้มเลือกไดโนเสาร์นะคะ แล้วก็ ตั้งกล้องรอแป๊บหนึ่งค่ะ สักพักหนึ่งเนี่ย บ้านของอุ้มก็กลายมาเป็นป่าไดโนเสาร์ขึ้นมาทันทีนะคะ ตัวนี้ก็เด็กๆชอบค่ะ เคยเอาให้น้องเล่นนะคะ น้องก็สนุกสนานกับการเล่นโหมด เอ อาร์ Effect ตัวนี้นะคะ หรือว่าจะเลือกเป็น Spider-Man อย่างนี้ก็ได้นะคะ เมื่อเราหันกล้องไปทางไหนก็จะเจอค่ะ โหมดหนึ่งนะคะที่อุ้มชอบมากก็คือในส่วนของที่เป็น Background Defocus นะคะ เพียงเราเลือกโหมด Background Defocus นะคะ แล้วก็กดถ่ายค่ะ มันก็จะทำการถ่ายสองภาพคือหน้าชัดหลังเบลอเลย แล้วก็สามารถที่จะมาเลือกได้ว่าจะให้มันมีหลังเบลอขนาดไหนนะคะ สามารถปรับได้ค่ะ นี่ไม่เบลอหรือจะเบลอสุดๆเลยก็ได้ แล้วก็ยังสามารถเลือกความเบลอได้อีกนะคะ ว่าจะเอาเบลอแบบเบลอแนวตั้งเบลอแนวนอน หรือว่าเบลอแบบมนๆนะคะ ก็แล้วแต่ค่ะ คุณภาพภาพออกมานะคะ ก็สวยงามค่ะ หลังนี่ก็จะเบลอไปเลยนะคะ ก็ชอบอุ้มชอบฟังก์ชันนี้ค่ะ ก็อันนี้นะคะ หรือว่าจะทำ multi multi camera ก็ได้นะคะ โดยการเชื่อมต่อกับเครื่องที่เป็น Sony นะคะ อันนี้ก็เป็นประมาณนี้สำหรับตอนหนึ่ง เดี๋ยวมาดูตอนหน้ากันค่ะ ตกน้ำและเทียบ iPhone หก Plus ค่ะ